สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงโคกหนองนานะครับ ผมมาปลูกต้นฝรั่งนะครับ เป็นต้นฝรั่งที่ทางพัฒนาชุมชนเขาให้มานะครับ มีทั้งหมดเก้าต้นนะครับ วันนี้ก็จะมาลงดินนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานก็จะเจอสภาพอย่างนี้ครับ คือ ผมผมไม่ค่อยสำมีไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของการปลูกต้นไม้ที่ซื้อมาจากร้านนะครับ เพราะว่าผมปลูกทีใดห้าสิบห้าสิบนะครับ ตายบ้างรอดบ้างนะครับ ทีนี้ ก็ ทางพัฒนาชุมชนก็ให้ต้นไม้ที่เขาซื้อมาจากร้านร้าน ร้านขายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ เขาจะปักปักชำมานะครับ เขาจะตอนกิ่ง เขาจะทาบกิ่งมานะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ต้นไม้ที่ปลูก แบบเพาะเมล็ดมากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมเองผมก็มีปัญหาเรื่อง เอ่ออย่างนี้ครับ ก็คือซื้อของซื้อต้นไม้มานะครับ ตายครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็รอดครึ่งหนึ่งนะครับ หรือบางครั้งก็แทบจะไม่รอดเลยนะครับ บางครั้งก็ซื้อมาสิบต้นเนี่ยตายไปหมดเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงไม่ค่อยนิยมที่จะซื้อต้นไม้มาปลูกนะครับ เพราะว่า มันด้วยเหตุผลหลายประการผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมผมถึงปลูกไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดใครมีเทคนิคก็บอกผมด้วยนะครับ ว่า ทำไมถึง จะให้ต้นไม้ที่เราซื้อมานะครับ ปลูกแล้วมันรอดนะครับ ยืนต้นได้สง่าแล้วก็ได้ผลผลิตนะครับ แต่ของผมก็จะไม่ค่อยรอดนะครับ คืออาจจะเป็นเพราะเรื่องของการขนส่งด้วยมั้งครับ เพราะว่า เวลาขนส่งมามันสะเทือนนะครับ มันทำให้รากมีปัญหานะครับ ระบบรากอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนน้ำส่วนน้ำกับปุ๋ยนี่ผมก็ให้เหมือนกับที่ร้านเขาให้นะครับ ผมก็ มันก็ยังไม่รอดนะครับ ก็วันนี้เรามาลองทดลองนะครับ มาทดลองปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ส่งปลูกมาเก้าต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมามาดูกันนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ปลูกไปได้ หกหลุมแล้วนะครับ ปรากฏว่า ผมกำลังให้ รดน้ำให้น้ำเซ็ตตัวตรงบริเวณรอบๆของ ตัวโคนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาฟาง เอาฟางมาคลุมเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ฟางคลุม เนื่องจากว่าผมปลูกตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวนะครับผมปลูกหน้าหนาวผมได้ผมได้ต้นไม้ตอน สิ้นฤดูฝนไปแล้วนะครับแล้วก็พยายามเร่งปลูกนะครับตอนนี้ก็ปลูกหน้าหนาวครับถัดจากหน้าหนาวจะเป็นหน้าร้อนนะครับซึ่งถ้าไม่มีฟางช่วยนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีฟางช่วยจะลำบากมากนะครับ ทีนี้วันนี้ผมปลูกไว้เดี๋ยวผมต้องกลับ กลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านเพื่อไปเอา เครื่องมือนะครับมาทำ มาทำไม้พยุงนะครับเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากๆนะครับดูครับ นะครับ ต้นแล้วต้นมันสูงนะครับ ต้นฝรั่งมันสูงนะครับแล้วโคนมันโยกนะครับ ผมก็เลยว่าผม เดี๋ยวผมต้องรีบไปเอาเครื่องมือมา มาตัดไม้เพื่อทำไม้ค้ำพยุงนะครับไม่นั้นเดี๋ยวรากมันคลอนนะครับผมก็ใช้วิธีก็คือรดน้ำให้มันชุ่มก่อนนะครับให้ดินมันเหลวนะครับ อย่างน้อยๆก็คือมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องรีบไป เอาเครื่องมือมาตัดไม้ทำไม้ค้ำพยุงนะครับแล้วก็เอา พวกเชือกพวกอุปกรณ์มามาทำด้วยนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะตายซะก่อนนะครับส่วนอีกสามต้นที่เหลือเดี๋ยวค่อยกลับมาปลูกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ปลูกฝรั่งนะครับ ตอนนี้ก็มีไม้ค้ำแล้วนะครับ มาไม้ที่ค้ำนี่บางบางต้นก็ไม่ต้องผูกเชือกนะครับเพราะว่าใช้ ไม้ขัดกันนะครับมันก็เลยยังอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช้ไม้ขัดครับ อันนี้อันนี้ต้องผูกเชือกนะครับเพราะว่า ไม้ขัดไม่อยู่นะครับต้นมันสูงเกินนะครับ อันนี้ก็ใช้ไม้ขัดธรรมดานะครับ ไม่ได้ผูกเชือกนะครับ วิธีการปลูกของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดเก้าต้นปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ ใบมันก็เขียวชอุ่มดีครับพอได้ลงดินนะครับรากรากมันได้ออกมาจาก ถุงถุงเพาะชำนะครับ รากไม่ได้โดนอากาศนะครับ พอรากได้โดนดินได้ปุ๋ยได้น้ำมันก็เลยเขียว เขียวขึ้นมาเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ชะล่าใจนะครับเพราะว่า มันแค่เพิ่งปลูกนะครับ ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่ามันรอดไม่รอดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ผมปลูก ตอนหน้าหนาวนะครับอากาศแล้งนะครับ ถัดจากหน้าหนาวไปอีกสามเดือนก็จะเป็นหน้าแล้งนะครับซึ่งก็ ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่เราก็ต้องพยายามรดน้ำนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับนี่คือวิธีการห่มฟางของผมนะครับ ก็ห่มฟางไปประมาณเกือบเข่าครับแล้วก็ ใช้ปุ๋ยใช้ขี้งัวโรยบนทับเอาไว้เพื่อกันไม่ให้ ลมพัด ฟางออกนะครับ มันก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับแล้วเวลาเรารดน้ำข้างบนตรงนี้นะครับ น้ำมันก็จะเอา สารอาหารที่เป็นของอยู่ในขี้งัวนะครับ ชาล้างลงไปด้วยนะครับให้ต้นไม้ถือเป็นการให้ปุ๋ยไปในไปในตัวนะครับ ทั้งหมดก็ เก้าต้นปลูกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือฝรั่งนะครับ ฝรั่งไม่ใช่คนไทยกินอร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นคิวของ ต้น มะขาม นะครับ แล้วก็ต้น มะม่วงนะครับ เป็นต้นมะม่วงแล้วก็ต้นมะขามนะครับซึ่ง เมื่อกี้ผมก็ไปขุดหลุมแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาปลูกเลยนะครับ ฝั่งนี้เนื่องจากว่าขี้งัวที่ผมเอามามันหมดนะครับฝั่งนี้ก็เลยยังไม่ได้โรยขี้งัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาขี้งัวมาแล้วก็โรยพร้อมกันเลยกับต้นมะขามแล้วก็ต้นมะม่วงที่กำลังจะปลูกนะครับ ก็เสร็จนะครับ ในการปลูกฝรั่งนะครับ ซึ่งฝรั่งก็ อยู่เมืองนอก ไม่รู้จะชินอากาศเมืองไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ดู <laughs> ดูกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ดินสังเกตดินนะครับ ดินมันจะเป็น ดินสีอย่างนี้เลยนะครับ ดินเปรี้ยวนะครับ มันเป็นดินเปรี้ยวดินแข็งนะครับ ผมพยายามเอาของมาคลุมแล้วแต่มันก็ไม่สู้นะครับ มันสู้ไม่ไหวนะครับ ก็คิดว่าจะลงมะขามนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าดินมันเปรี้ยวอยู่แล้วครับปกตินะมะขามเวลามันทิ้งใบมันก็พื้นมันก็แถวๆนั้นมันก็เปรี้ยวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าคิดว่านะครับ ว่ามะขามมันน่าจะขึ้นในดินเปรี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวก็ลองดู นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ก็ปลูกอะโวคาโดไปแล้วครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับ มันก็ขึ้นดีนะ มันก็ขึ้นในดินเปรี้ยวได้นะ ผมลองทดลองปลูกดูนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อะโวคาโดเนี่ยเขาชอบดินแบบไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ผลไม้ ในอีสานเราแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ลองปลูกไปนะครับ อันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันโดน โดนแมลงนะครับ โดนแมลงลุกรานนะครับ มันก็ค่อยๆรอดนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามครับ นี่คืออะโวคาโดเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า เป็นเพราะแมลงหรือเปล่านะครับ น่าจะโดนแมลงชอนรากนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเอา ไตโคโดมามานะครับ ไม่ใช่ไตโคโดมาสิอ่า อะไรนะ อะไรซิดซิดสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้ละ นะครับ อะไรซิดซิดสักอย่างหนึ่ง ผมก็ผสมเอาไว้นะครับ ไว้สำหรับรดโคนต้นไม้กันแมลงนะครับ เวลาแมลงวัดโคนนะครับ ก็จะใช้ พวกของพวกนี้ครับ ในการรดนะครับ จะไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ แล้วถ้าต้นไม้โดนแมลงกินใบก็จะใช้น้ำส้มฟันไม้ผสมน้ำนะครับ มาฉีด ใช้ขวดสเปรย์มาฉีดนะครับ พอรอบรอบที่แล้วก็ยางนาโดนไปเยอะนะครับ นอกเรื่องแล้วนะเนี่ย <laughs> ยางนาก็โดนแมลงแทะไปเยอะนะครับ ผมก็เลยต้อง เอาน้ำส้มฟันไม้ผสมน้ำนะครับ ใส่เอ่อ ใส่เครื่องฉีดพ่น ยานะครับ มาฉีดนะครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็ ยางนาก็ขึ้นโอเคอยู่ครับ นะครับ ยังไม่ได้รดน้ำไม่ได้รดน้ำเป็นอาทิตย์แล้วครับ เริ่มมีเหลืองๆ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องรดน้ำนะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า เสร็จแล้วนะครับ เรื่องของ ฝรั่งนะครับ ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปปลูกต้นมะม่วงนะครับ กับต้นมะขามนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ